สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน พี่เล็กจะพามาตัดใบตอง ห่อข้าวต้ม พรุ่งนี้วันออกพรรษานะคะ เราจะไปตัดใบตองกันนะคะ ไปตามพี่เล็กไปตัดใบตอง ในสวนยาง ต้นยางยังเล็กๆอยู่เนาะ เพิ่งจะได้ กี่ปีเนาะอันเนี้ย ไปเข้าป่ากัน ไปเข้าป่ากัน ไปตัดสวนยางกัน ไปตัดสวนยางกัน อันนี้อินทผลัมยังเล็กอยู่เนาะ เล็กอยู่ อินทผลัม ยังเล็กอยู่ เดินนิดๆหน่อยๆก็หอบละ ตั้งแต่เป็นโควิดมาเนาะ นิดน้อยนิดหน่อยก็หอบ อันนี้ไม่ได้นิดหน่อยนะเนี่ย อันนี้เดินเข้ามาในป่ายาง ไกลมาก อุ๊ย นั่นเราจะตัดใบตองกันนะคะ แล้วเราจะไปห่อข้าวต้ม พรุ่งนี้วันออกพรรษา เราจะไปทำบุญกันนะคะ เพื่อนๆจ้ะ อุ้ยใบกล้วยงามมาก มันอยู่ในนี้มันไม่โดนลมเนาะ อยู่ในนี้มันไม่โดนลมนะแม่แค่เนาะ
มันปลูกใหม่มันเพิ่งปลูก
ถ้าอยู่ข้างนอก อุ้ยมีฝ่ายด้วย
แหกก็เลยว่า
ฝ่ายเล็กๆ เดี๋ยวเราจะไปเอางูกัน เมื่อกี้พี่เล็กเจองูแล้ว งูสิง มันลงมาแล้ว เราตัดใบตองลงมาแล้วนะคะ
ตัดนี่ตัด
เอาไปตากบ้านเนาะ
มันลั่น หรือว่า เราจะแหกเอาดี
ฮะ
เอา นี่มา
แหกไปเลยเหรอ ตัดแล้วตัดแล้ว อันนั้นกล้วยยังไม่แก่ มีของน้อยๆ มะเขือพวงพริก มีพริกด้วย
ปาดก็นี่
อุ้ยใบกล้วยงามมาก
นี่มาดูกล้วยแค่นี้
ใบกล้วยงามมาก
นี่ กล้วยอย่างใหญ่เลย
โอ้ กล้วยงามมากเลยเนาะ
เรียบมาเลย
ดูกล้วยดูกล้วย
นี่
ตัดใบตองมาตัดใบตองมาเอาไปเยอะๆ
มาเลย นี่
เราจะห่อไปกินกรุงเทพด้วย
นี่ปาดอ่ะ
ห่อไปกินกรุงเทพไปโอ้ยใบกล้วยงามเนาะ
มันมีมะปาดอ่ะ
กล้วยยังไม่แก่เนาะ
ก็ยังไม่แก่เลย
อีกสัก 2 อาทิตย์เนาะ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์
นี่ไง ยาง
โอ้ใบนู่นต้นนู้นเนตร
เนี่ยก็
ใบสวยมากนู่น
เห็นนะ
ไม่แตกเลย
นี่ถ้ามันไม่มีน้ำขังมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยนี่ต้นใหญ่
อ๋อ
ยังไม่ถึงปีเลยเนี่ย
อันนี้ไม่ถึงปีใช่ไหม
เพิ่งปลูกเมื่อตอนเดือนมิถุนา
อืม
นี่ ตรงนั้นมันน้ำขังมันก็เลยยังไม่ขึ้นแต่พอมันแล้งมันก็จะ ใหญ่ขึ้นแบบนี้
น้ำขังมันก็จะหย่ำหย่ำหน่อยเนาะ
มันก็จะ
อู้มะเขือมะเขือ อันนั้นเพิ่งปลูกอันนั้นยังไม่ถึงปีเหมือนกันเนาะ
ปลูกพร้อมกัน
ปลูกพร้อมกัน
ไปสุดโน่นที่ไถน่ะ แบบใกล้ถึงต้นไม้ใหญ่ ตัดเลย เก็บออกมาเก็บไปรวมกัน
เราอันนี้ไปเลยไม่ดีเหรอเราเลาะไปเนาะ
ฮะ
เลาะไปเลยเราไป
เอาไปเลยก็ดี
เลาะไปเลยเราไปตากที่บ้านเนาะ
ไปตัดที่บ้านก็ได้
อืม
เนี่ย แก่นางมากเลย
อันนี้คืออะไรนะ เนี่ย อะไรนะ แต่อันนี้บ้านเรามันกินไม่ได้เนาะ แต่ถ้าเป็นของ ไอ้นั่นมันกินได้ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อละจำไม่ได้
อันนี้มาหนึ่ง
อู้เสียดายถ้าเรามาช้าอีกสัก2 อาทิตย์เราได้กล้วยเครือนี้กลับกทมแล้วเนี่ย ได้กล้วยเครือนี้กลับกทมแล้วเนี่ย
ลอกกันเลยเนาะ
เลาะไปเลยเลาะไปเลย แล้วเราก็ไปตากที่บ้านเนาะ
เนี่ยเจ้าเนี่ยก็เอา
เราไปตากที่บ้าน เราจะห่อข้าวต้มไปทำบุญพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะแห่อะไรนะแห่กะหลอนเนาะ
ตลอด
แห่กะหลอนด้วย นู่นก็อีกเครือนึง เราแห่กะหลอนเสร็จแล้วก็จะกลับกรุงเทพแล้ว
แบบนี้
เราไม่ได้ไปดู บ้องไฟพญานาคเนาะ
วันที่ 4เฉลิมพลมาลคำ
บอก มาไหน
ที่4จะถึงนี้
มาวัดน่ะเหรอ
งานวัดแบบไผ่พงศธรปีกาย
อ๋อปีแล้วงานปีแล้วไผ่พงศธรปีนี้เฉลิมพลเหรอ
ทีนี้เฉลิมพล
โอ้ไม่มามาช้ามาไวไปนิดนึงเนาะ มาไวไปนิดนึง ถ้ามาช้าได้กล้วยเครือนี้กลับบ้านขอบคุณนะคะทุกท่านจ้าขอบคุณนะคะที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะเดี๋ยวพี่เล็กจะไปห่อข้าวต้ม